เรียนรู้ภาษากะเหรี่ยงค่ะ เห็นไหมกะเหรี่ยงขาวกับกะเหรี่ยงแดงแต่ว่าเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ รู้สึกว่าเขาจะพูดน้อยมากเลย ครกนี้ยายบอกว่ากี่ปีแล้วนะคะ
เศร้าเจ็ดปี
ยี่สิบเจ็ดปีค่ะ ครกอันนี้ <laughs> เป็นครกที่ขลังมากใช่ไหมคะ
โอ้มัน
โอ้
อุ้ย
ดียังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พีชอยู่ที่น้ำเพียงดินนะคะ มาเที่ยวหาเพื่อน เพื่อนชื่อเกดนะคะ พอดีว่าเขาเป็นสาวกะเหรี่ยงขาว แล้วจะพาพีชไปหาอีฮวก หรือว่าลูกออสนั่นเองนะคะ ซึ่งเกดเนี่ยเป็นเซียนจับอีฮวก พีชอยากกินมากนะคะ ช่วงฤดูนี้เป็นช่วงของการหาอีฮวกเลย เนี่ยค่ะ หาเข้าไปในห้วยนะคะ ไปไกลมาก ตรงนี้วิวดีอ่ะ ตอนนี้ก็เป็นเถียงของอ่าญาติญาติเกดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาย่างไก่กินกันด้วย เลี้ยงหมูด้วยอ่ะ น้องหมูตัวใหญ่มาก ใหญ่เหมือนที่บ้านแม่หลวงเลยค่ะ โอ้ยลูก <laughs> เดินมาหาเลยโอ้ยไม่มีอะไรให้กินเลยลูก ดู อ่ะว่าไง โอ้เขาก็เลี้ยงหมูตัวใหญ่ด้วยนะคะเนี่ย อันนั้นตัวเล็ก โอ้มันเหมือนเหมือนมันขอกินอะแต่พี่ไม่มีอะไรให้กินเลย ว่าไงลูก อันนี้จะเป็นหมูของคนดอยนะคะ เป็นหมูคนดอยที่จะเป็นหมูสีดำๆแบบนี้ <laughs> เดินมาตามนะคะ ว่าไงอุ้ยเออ โอ้ยแต่ว่าอันเป็นคอกหมูดูดีมาก ขอล้างเท้าหน่อยนะคะ รู้สึกว่าเท้าเปื้อนมาก วันนี้ก็เตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวพี่ก็ อ่าจะเอาเสื้อกันหนาวไปด้วยแล้วไปหากันในห้วยนะคะ อ่ะรอเกตก่อนเดี๋ยวเกตมาแล้ว เดี๋ยวไปหาอีฮวกกันค่ะค่ะ อันนี้คือเซียนจับอีฮวกนะคะ เนี่ย อยากกินมากต้องพามามาให้ได้ อันนี้อยู่ที่น้ำเพียงดินนะคะ ลงตรงนี้ อันนี้คือชุดหาอีฮวกของเกตนะคะ แล้วดูชุดนี้ คือมะละกอเยอะแยะเลยนะคะนี้เขาเขาปลูกขายกันเอาปลูกขายกันเหรออ๋อ ต้นต้นกล้วยก็เยอะ เหมือนน้ำจะแห้งๆนะ
อ่า ตรงนี้จะแห้งแต่ข้างบนนี่มีน้ำอยู่
อืม เออมีปีกล้วยด้วย <laughs> ปีกล้วยป่าหรือเปล่า ไม่ใช่หรอ
กล้วยธรรมดาหรอกกล้วยน้ำว้า
ปีกล้วยอะไร อ๋อปีกล้วยน้ำว้ามีปีกล้วยด้วยค่ะ อ๋อเขาปลูกขาย โอ้ใช่มันแห้งหน่อยๆ จับตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ นี่จับตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะ เกดยืนยันนะคะว่ามีอีฮวกจริงๆ มาดูดิเซียนจับอีฮวกแล้วจับได้ไหม
เดี๋ยว
อะไร เขิน อุ้ยได้แล้วอ่ะยังไม่ถึงหนึ่งวิเลยได้แล้วอ่ะ ตัวใหญ่ไหมคะตัวใหญ่ไหมคะ ยังไม่ยังไม่ทันถึงไหนเลย เลือดออก โดนตะกร้าเลือดออก ไม่เป็นไร แต่จะบอกว่าตะกร้าที่น้องอ้อยให้พี่เอามาใช้แล้วนะใช้เป็นประโยชน์ด้วยนะเนี่ย อุ้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวต้องช่วยเกดหาอีฮวกก่อนนะคะเดี๋ยวจะไม่ได้กิน เกดดูตรงไหนแล้วมันอยู่
มันจะอยู่ตามข้างเนี้ย
อ๋ออยู่ตามในนี้เหรอ
โอ้ย
อุ้ย ไปเร็วมากเลย โอ้ไปนู่นแล้ว เมื่อกี้เจอหนึ่งตัวแต่ว่าหลุดไปแล้วอะ ไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้ว ดูดูเกดฝีมือมันจับ อยู่ถึงแล้วอันนี้คือฝีมือเกดนะคะพิดไม่ได้สักตัวเลย พี่ไปหาก่อนค่ะยังไงได้อีกแล้วอ่ะ อีพวกนี้ภาษาเกตเรียกว่าอะไร
เขาเรียกเบอร์ค่ะ
บึค่ะอ๋อ ของภาษาพี่ที่ดิโปเครตนะคะ <laughs> เรียนรู้ภาษากะเหรี่ยงค่ะเห็นไหมกะเหรี่ยงขาวกับกะเหรี่ยงแดงแต่ว่าเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ รู้สึกว่าเขาจะพูดน้อยมากเลย ได้แล้วค่ะโอ้โหได้เร็วมาก สุดยอดเลย สาวกะเหรี่ยงขาวนี่หาอีฮวกเก่งนะเนี่ย เกดมาหาบ่อยไหม
ก็ไม่ค่อยบ่อยค่ะ
ไม่ค่อยบ่อย ชอบกินไหมอีฮวกอ่ะ
ก็ก็กินอยู่ค่ะ
ก็กินอยู่ใช่ไหมปกติเขาทำอะไรกินเหรอคะ
ค่ะ ก็มี <laughs> อุ๊บทำน้ำพริกบ้างค่ะ
อ๋อทำน้ำพริก โอ้เป็นแม่น้ำไปถึงข้างบนน่ะ ปกติหาแถวนี้ก็ได้แล้วใช่ไหม เกดไม่ต้องขึ้นไปข้างบนเหรอ
ค่ะ ก็ขึ้นไปอยู่อะค่ะ
อ๋อ
ก็ต้องหาให้พอได้กินนะคะ
พอได้กิน มันต้องจับเบาๆใช่ไหมเกด
ใช่แล้วก็ค่อยๆหา
โอ้ถ้าจับแรงนี่คือไปเลยอ่ะ ไปเร็วมากเลยอะ อ๋อทำงี้เหรอ เสร็จแล้วก็ โอ้ได้แล้วหนึ่งตัว
คือตั้งแต่มานี่คือได้หนึ่งตัวใช่ไหม
เออตั้งแต่มาได้หนึ่งตัว เยอะมาก เกดคนเดียวนะ อันนี้เกดคนเดียวนะเนี่ย
ไปลองลองจับนี่
เนี่ย
แป๊บเดียวเอง
อืม อุ้ยเกดทำนี้ โอ้ <laughs> ไม่ได้กินแล้วมั้งวันเนี้ย
มันไปที่นู่นนะ
อ๋อเหรอว่าเข้าไปในนี้แล้วเหรอ ให้เกดหาไปดีกว่าเนาะ เดี๋ยวพี่เป็นคนรอเก็บก็ได้ <laughs> ดูท่าทางแล้วท่าจะไม่ได้นะคะ ทำไมอ่ะทำบาปไม่ขึ้นเหรอ <laughs> หมายถึงจับไม่ได้ เดี๋ยวก็พอจับอีหัวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปที่เถียงไปย่างไก่นะคะ ย่างไก่กินกัน โอ้ได้เยอะแล้วนะเนี่ย เยอะไหมคะ ตะกร้านี่คือแบบว่าใหม่ๆเลยนะคะ น้องอ้อยให้มาเนี่ยได้จับอีฮวกแล้วนะ อ้อย ไว้พี่จะไปจับกับน้องใหม่นะอีฮวก วันนี้พี่มากับเพื่อนก่อนนะ ตะกร้าสวยอะ ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะคะ พี่กับเกดก็กำลังจะกลับได้เยอะไหมพี่
ก็พอได้กินได้อยู่ค่ะ
ได้ <laughs> พอกินหนึ่งมื้อนะคะ ฝีมือเกดเลยนะเนี่ย <laughs> พี่ทุกคนมาจับอันนี้ให้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปย่างไก่กันต่อระวังนะเกดเดี๋ยวไปย่างไก่กันต่อที่เถียงนะคะ เนี่ยขึ้นมานิดเดียวเองนะคะ ได้เยอะมาก เหนื่อยไหม
ไม่อะ ถ้ามาเช้ากว่านี้ถึงจะหา
จะได้รีบกลับเร็ว <laughs> อันนี้คืออะไรเกดเก็บได้ไหม
ไม่รู้คน
อ๋อเหรอ เอาไปใส่แกง
แต่แต่แต่ว่าเห็นผู้ใหญ่เขากินกันนะ
กินกับน้ำพริกนี้เปล่า
ใช่
อืม
แต่ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร
อ๋อไม่รู้ว่าชื่ออะไร ก็อยู่ในป่าแล้วนะ
ค่ะ
เนี่ยตรงนู้นถึงถึงตรงนู้นนี่มีน้ำไหม
แล้วก็ ไม่มีแล้ว
มันแห้งแล้วอืม
ใช่ ขึ้นค่ะขึ้นทางนี้
เดี๋ยว อืม ก็คุณยายเขากำลัง ทำอะไรอยู่ไม่รู้ คุณยายเขาบอกว่ากินทั้งขี้อีฮวกใช่ไหม
ใช่
มันจะเป็นยา
มันจะเป็นยาปวดเอวมันก็หายอย่างเงี้ย
เอาจริงเหรอคะ เอาจริงเหรอ อันนี้พูดจริงหรือเปล่า
ไม่ก็ยายเคยบอกเงี้ย
จริง
อ๋อ
คนโบราณนี่เขากินไปขี้ว่ะ
อ๋อเขากินทั้งขี้มันเลย
อ๋อ
ไม่เอาออกนี่เหรอคะ
กลัวมันไม่อร่อย
เออกลัวมันไม่อร่อยค่ะ เก็บไว้เดี๋ยวจะไม่อร่อย ดูดีมากเลยเนาะ ธรรมชาติมากเลยอะเจ๊
ใช่
อันนี้เป็นน้ำปลาเหรอ
ใช่แบบ
ไป
น้ำปลา อันนี้ยายกำลังทำอะไรอยู่
หุงข้าว
อ๋อหุงข้าว
ต้มข้าว
ต้มข้าว เอาอะไรเอาออกนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวหามา
เดี๋ยวเอาขี้ฮวกออกก่อนนะคะ ดูการเอาขี้ออกนะคะ
เบา
เออต้องเอาไม้แทงเหรอเกด
ๆใช่
มันก็ออกงี้เลยเนาะ
มันใช่มันจะลื่นเลย
อืม
ต้องเอาออกหมุนหมดแหละไม่งั้นมันจะขมอ่ะ
อ๋อแล้วอันนี้จะทำเป็นเมนูอะไรเหรอ
อ่าอุบอุบดีกว่า
อุบเดือนเนาะ
อุบไก่ อุบอีโฮ
อุบอีฮวก อุบอีหก
ไก่หงอีโฮ
มันก็จะเอาออกยากหน่อยเวลามัน
พอมันลื่นใช่ไหม
ใช่
อืม มีวิธีทำให้มันหายลื่น
ก็
ใส่มะกอกหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่รู้นะ
เออจริงนะที่เรา
<laughs> แต่ไม่แต่ไม่เคยทำอ่ะ
เราเคย เคยเราเคยไปในห้วยอ่ะแล้วเขาเอามะกอกใส่อ่ะ มันจะทำให้ตัวไม่ลื่นอ่ะแต่แถวนี้คงไม่มีเนาะ
อ๋อ
ตัวบรรยากาศดีอ่ะตรงเนี้ย ข้างริมน้ำปาย คือเถียงป้าเขานี่เป็นโฮมสเตย์ได้เลยนะ
โอ้ย อืมคันออกเนี่ย
อุ๊บอุ๊บ
อ๋อแล้วมันจะกลายเป็นเขียดใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะ
ไข่รีบนะเนี่ย
เออมีไข่ชุก ไข่ชุกหมดแล้วว่ะ
ไม่ได้ใจไม่ดีไม่กล้าทำแล้ว นี่เครื่องมานะคะ
ก็สวนเรื่องตีไอ้เนาะ
นี่ไงอีฮวก
แล้วจะ
อันนี้เอาขี้ออกหมดแล้วเนาะเกดเนาะ
ค่ะเอาเคี่ยวกัน
ดูจับมีดน่ากลัวมากเลยอะ <laughs> ดูมีด <laughs> ลุงหัวเราะเลยอะจับมีด
สบู่บ่มีก็ซื้อมาบันแม่กวนเออบ่มีก็เออ
วันนี้เราจะได้กินฝีมือเกดกันแล้วนะคะ ดูซิว่าจะอร่อยแค่ไหน
ลืมก็
ต้องลองชิมดู
เออต้องลองชิมดู
ว่าจะอร่อยหรือเปล่า
อร่อยอยู่แล้ว
เออ
ครกนี้ยายบอกว่ากี่ปีแล้วนะคะ
เศร้าเจ็ดปีแล้ว
ยี่สิบเจ็ดปีค่ะครกอันนี้ <laughs> เป็นครกที่ขลังมาก ยี่สิบเจ็ดปี
เราได้ไม่ใช้ด้วย
เอออายุเยอะกว่าครกนี้อายุเยอะกว่าเราอีกอะ <laughs> ครกนี้อายุเยอะกว่าเราสองคนอีก
ใช่
ตังนั่นน่ะ ตังเยอะใหญ่นี่มานี่
พวกยังแข็งแรงอยู่เลยอะยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะคะ
ไม่ใส่แล้ว
อ่านู่นเกดจะไปทำที่นู่นนะคะ เดี๋ยวไปดูเกดทำกันดีกว่า
มะเขือเทศนี่ มันเอ๋ย
ไม่เอาน้ำมันห้างนี่ใส่แห้งเลย
เออ
หอมดีอะ
มันไฟจะแรงไปหน่อยนะ
เนาะ
นี่นอนน้ำมันเนาะ
ตาพอแล้วมั้งคะ
กำเคียมไปเลย
เพิ่มไขมัน
เพิ่มไขมันขึ้นเรื่อยๆ เออแมงมุมอะไรก็ว่าคาหมมือ
เดี๋ยวใส่พวกเลย
ใส่เลยใช่ไหม
โอ้มัน
โอ้ดียังไม่ตาย
อุ้ย ยังไม่ตาย
จะตาย ใหญ่แล้วหมอ
ไม่ตายมึงต้องตาย
สงสารเนาะมันยังไม่ตาย
เกดเกดบอกว่าสงสารเราไม่กล้ากินแล้วเนี่ย
อืม
เกดบอกว่าสงสารนะแล้วก็ตัดภาพไปตอนที่เกดเอาเขี้ยว ต้องคนไหมหรือไม่ต้องคน
ไม่ต้องคน
เอาไม่ต้องคนใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
โอ้โอ้ ยายเอาน้ำให้หน่อยสิคะ
เนี่ยนะ
ดูสิคะอีฮวก
เอา
อันนี้คือแกงอีฮวกนะคะเนี่ย
ใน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 
นี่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 
ปูปู
ในขาในในขา
เออมันจะไหม้แล้ว กินท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาตินะคะโอ้โหบรรยากาศดีมาก
นี่น้ำนะเฮ้ย
ใส่น้ำนิดนึงนะ
ใส่น้ำลงไป
น้ำสะอาดสะอ้าน กินหอมทั้งปุ่นหางอะไร กินเงียบเนื้อ
ก็ต้องไปแหละตัวให้ตัวไรสั่นเนี่ย
กินเล็กๆนะ อืมหาเนาะ
เออนะ
แล้วมาเนี่ยให้มาให้
เดี๋ยว
ขาดตบกับเราไปเลยโย
เดี๋ยวเพิ่งคนเนาะ มันจะเหม็นค่ะ
không không
อ๋อไม่ต้องทำอะไรนะ
เดี๋ยวยังไม่ต้องคนนะเราปล่อยให้มันสุกนะคะ
อ๋อ แล้วต้องปรุงอะไรอีกไหม
เดี๋ยวผงชูรส
ของเกลือกับชูรสใช่ไหม
เดี๋ยวต้องถามลุงเมื่อกี้ว่าแกได้ใส่เกลือไหม
เอาไม่รู้ <laughs> ใส่หมายถึงตัว
ลุงคะเมื่อกี้ลุงใส่เกลือไหม
ไม่ใส่
เอาไม่ได้ใส่เออรอดตัวไป <laughs> อันนี้อีฮวกสูตรสาวกะเหรี่ยงขาวหรือเปล่า
ก็ <laughs> น่าจะประมาณนั้น
น่าจะประมาณนั้นนะคะ โหน่ากินมากเลยค่ะ หอมมากเลยเนี่ย อันนี้ใส่ใบมะกรูดให้มันดับกลิ่นคาวใช่ไหม
ใช่ กลัวมันจะไม่ถูกปากคนอื่น
ตั้งแต่ทำกับข้าวมาไม่เคยชิมเองค่ะ
<laughs> ต้องให้คนอื่นเขาชิม
อ๋อ
พี่น้องก้นไหวเลยบนหมูให้ตีกันเลยนี่นี่นะ เดี๋ยว
อืม อร่อย
เกลือถึงไหม
อร่อย ถึงละ ได้ละ
ถึงแล้ว
อืม อร่อย เกดชิมไหม
ไม่อะ
ไม่ชิมอ่ะอ้าว คนทำไม่ชิม
ไม่กล้าชิม
คนชิมไม่ได้ทำ
ใส่เกลือเยอะๆ
ต้องให้คนอื่นเขาชิมก่อนเราค่อยชิม ถ้าคนอื่นบอกว่าโอเคเราก็กินได้
อ๋อ ตั้งแต่ทำข้าวมามีไม่ได้ชิมใช่ไหม ไม่เคยชิมเลย
ไม่เลย
อืม สุกแล้วเหรอคะ
ค่ะเดี๋ยวยกลงเลย
สุกแล้ว
นั่นบนนั่นละ
อร่อยมาก เดี๋ยวไปรอไก่อย่างหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็แกงอีฮวกก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวกันกับคุณตาคุณยายแล้วก็เกดนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณเกดมาก ที่มาหาอีฮวกให้ไม่พอยังทำกับข้าวให้กินนะคะ โอ้ยน่ากินนะคะเนี่ย หอมมาแต่ไกลเลย อร่อย อร่อยฝีมือสาวกะเหรี่ยงขาวนี่อร่อยมาก <laughs> รอบหน้าต้องมาเช้าๆเนาะ
ค่ะ
ถึงจะอยากได้เยอะต้องมาเช้าๆนะคะ ค่ะ ยังไงวันนี้พี่จะปิดคลิปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์
มาข้ามมาเขาเปลี่ยนคุณนั่งกันมา
กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel ไปนานๆนะคะ
มามองผู้มาแค่นี้บอกกันน้องนะ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่ทำให้หนูมีกำลังใจในการทำคลิปต่อ แล้ววันนี้ที่มาคือบรรยากาศดีมาก พูดตรงๆบรรยากาศดีมากนะคะ ติดกับริมน้ำปายแล้วได้มากินกับข้าวอร่อยๆด้วย ไงวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ